สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดิน ไกลนะคะ เดินหาเห็ดหาผัก ใกล้ๆน้ำตกไนแองการ่าค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งโตรอนโตประเทศแคนาดา ส่วน ถ้ามาดูน้ำตกไนแองการ่าฝั่งแคนาดา วิวมันจะสวยกว่า แล้วก็จะเห็น ชัดค่ะ ถ้าหากยืนดูอยู่ที่ฝั่ง บัฟฟาโลอเมริกาค่ะ จะเห็นอยู่แค่จุดนี้นะคะ เห็นอยู่แค่เนี้ย เนี่ยแค่ตรงมุมกล้องเนี่ย แล้วต้องชะโงกหน้าไปดูด้วยนะคะ แต่ถ้าข้ามสะพานมา แค่จุดเนี้ยก็มองเห็นสวยแล้วค่ะ แต่ถ้าเราข้ามไป เราจะเห็นใกล้เลยค่ะ จะเห็นใกล้ แต่วันนี้ข้ามไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เอาใบกำกับการฉีดวัคซีนมา เพราะถ้าไปอยู่ตรงขอบเราจะเห็นใกล้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเดินกลับอเมริกาแล้วนะคะ นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นแคนาดาค่ะ นั่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเปิดประตูเข้าไปไป ตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ บัตรฉีดวัคซีนใบกำกับด้วยนะคะที่ immigration แต่ไม่ได้ถือมา ถือแต่พาสปอร์ตไม่ได้ถือใบกำกับ ฉีดวัคซีนค่ะ รูปถ่ายเขาก็ไม่รับนะคะ นั่นก็คือสะพานที่เดินข้ามมาเมื่อกี้ค่ะ นี่เป็น ฝั่งแคนาดา นี่ค่ะน้ำตก น้ำยังไม่ละลาย ก็ไม่มีเรือที่จะพานักท่องเที่ยว ไปดูใกล้ๆน้ำตก ค่ะ ถ้าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย จะมีเรือพานักท่องเที่ยว ไปใกล้น้ำตก ตรงจุดนั้นเลยนะคะ เนี่ยจุดเนี้ย ถึงเขาจะใส่ เสื้อกันน้ำสวมหมวกด้วยก็ยังเปียกกัน นี่ก็เดินชมเลยนะคะ ไม่สูงแต่ว่าก็ถือว่าสวยค่ะ เป็นน้ำตกที่ไม่สูง เดินข้ามสะพาน ถ้าหากข้ามไปฝั่งแคนาดา เวลาเรากลับเข้าไปในอเมริกา ทุกคนจะต้องจ่าย$1 ลูกสาวโทรตามแล้ว <laughs> ลูกสาวบอกแม่ แม่เร็วๆนะ เพราะเดี๋ยว มันจะเสียเวลาต้องขับรถกลับอีกไงคะ <laughs> นี่ก็ยืนเดินถ่ายวิดีโออยู่นานแล้ว <coughs> โอ้ย เสียงคนเขาจะเดินข้าม พอไปถึง ตรงจะเข้าหา immigration เพื่อตรวจพาสปอร์ต จะต้อง จบคลิปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเข้าไปในออฟฟิศนั้น เขาไม่ให้ถ่ายรูปค่ะ เนี่ย ข้างล่างยังเป็นน้ำแข็ง นั่นก็เป็นฝั่งแคนาดาค่ะ โทรอนโต นั่นก็เป็นด่าน เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้โห ดูตรงนั้นเป็นน้ำแข็ง ยังกับภูเขาเกลือ ฮะ ตรงที่น้ำตกไหลลงมาค่ะ นางนวล ในช่วงหน้าร้อนค่ะ มองลงไปเสียวไส้เหมือนกัน เพราะมันน้ำมันไหลเชี่ยว ตอนนี้เป็นน้ำแข็ง ที่มาครั้งก่อนค่ะ พวกเรามาพักโรงแรม มีร้านอาหารอยู่ มีร้านอาหารไทยแต่จำชื่อร้านไม่ได้ โอ้ยทำกับข้าว รสจืดชืดมากค่ะ แล้วบอกว้าย อ้าว น้ำมูกไหลซะแล้ว ต้องขอโทษนะคะ พออากาศเย็นน้ำมูกมันไหล <laughs> ก็จะมีคนเดินไปเดินมา ทั้งวันทั้งคืนละค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาปิดกี่ทุ่มนะคะ ไม่น่าจะปิดนะ น้ำมูกไหล ถ้าไปดูใกล้ๆน้ำมันจะเชี่ยวมาก แต่นี่ไกลนะคะ พาเดินไกลเลยนะ เนี่ยจะซูม นะคะ ถ้ายืนอยู่ฝั่งอเมริกา จะเห็นอยู่แค่ตรงเนี้ย เห็นแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องชะโงกหน้าไปดูด้วย นักท่องเที่ยวเยอะๆนะเวลาถ่ายรูปออกมามีแต่หัวนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เพราะคนน้อยค่ะ ก่อนจะมา ต้มยำปลานิลเอ๊ะน้ำทำไมละลายเยอะ น้ำละลายเยอะจัง ต้มยำปลานิลเอาไว้หม้อเบิ่มเลยอร่อยอร่อย พอกลับไปนี้ก็จะไปนึ่งปลานิลซื้อ มาจากตลาดฝรั่ง จะนึ่งปลานิล เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย3ตัวค่ะ บรรยากาศโตรอนโต น่าจะประมาณเกือบ6 โมงแล้วพวกเรามาถึงบ่าย4 โมงกว่าๆลูกบ่นแน่นอนเนี่ย ลูกสาวบ่นแน่นอน ถ้าป้าไปถ่ายคลิปอะไร ไม่เคยรักษาคำพูดกับลูกสาวเลยบอกแป๊บเดียวไม่เคยแป๊บเดียวเลยค่ะ แล้วในอังการ่ามันไม่ใช่ว่าได้มาบ่อยๆนะเพราะมันไกลนะคะ ไกลด้วยแหละ จริงแล้วอ่ะต้องค้าง ต้องนอนค้างนะคะ จริงๆน่ะถึงจะสนุก แต่นี่ไม่ค้างค่ะเดี๋ยวก็กลับไป นี่ก็เป็นด่านเข้าอเมริกา ผักผลไม้สดนำเข้าไม่ได้เลยนะ เนื้อสดอีก ไม่ได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์พวกหมูไก่เป็ด เนื้อไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะต้องเข้าเปิดประตูเข้าไป immigration เนี่ยค่ะก็ต้องจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ นะคะเมื่อกี้มาตรงนี้ เนี่ย เมื่อกี้มาตรงนี้นะคะ แต่ขาเข้าไม่ได้ขาเข้าต้องไปผ่าน immigration เนี่ยเมื่อกี้ค่ะเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ย ผลักมาอย่างนี้เลยแต่ขาเข้าต้องเข้าทางประตูถ้าอย่างนั้นขอจบคลิปเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ